โซเชียลแห่จับตา แมทสงกรานต์ไร้รูปคู่นาน 3 เดือน เรียกได้ว่าแมทภีรนีย์กับไฮโซหนุ่มสงกรานต์ เต ชะณรงค์ที่หลายคนจับตามองถึงความสัมพันธ์มาโดยตลอด ยิ่งช่วงหลังไม่ค่อยเห็นทั้งคู่มีโมเมนต์หวานด้วยกันสักเท่าไหร่ มีเพียงสาวแมทที่เพิ่งออกมาโพสต์อวดภาพร้านไอศครีมพร้อมบอกความในใจถึงแฟนหนุ่ม ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ตั้งใจทำมาให้โดยตลอด พร้อมยกฝ่ายชายเป็นฮีโร่ด้านความแข็งแกร่งอีกด้วย และเป็นอีกคู่ที่ช่วงเขาดาวไม่มีภาพร่วมฉลองด้วยกันเหมือนเคย โดยสงกรานต์ได้โพสต์ภาพปาร์ตี้ปีใหม่กับแก๊งเพื่อนที่เขาใหญ่ และส่วนแมทโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นชวนอมยิ้มว่าปีใหม่ไม่ขออะไรมาก ขอให้ข้างบ้านร้องเพลงตรงคีย์ก็พอ ส่วนรูปคู่กันล่าสุดแอบส่องไทม์ไลน์นั้นมากกว่า 3 เดือนแล้ว ที่ไม่ได้เห็นทั้งคู่โพสต์ภาพหวานชื่นใจกันให้ได้เห็น